รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรียืนยันยังคงเดินหน้าผลักดันมทรธัญบุรีออกนอกระบบ
รองศาสตราจารย์ดร.สมหมายผิวสอาด อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ในฐานะประธานที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล กล่าวถึงกรณีที่ที่ประชุมคณะกรรมการอว.กำลังพิจารณาปรับปรุงแก้ไขพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏและพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลให้สอดคล้องกับพระราชบัญญัติการอุดมศึกษาพุทธศักราช 2562 ให้เกิดความยืดหยุ่นเหมาะสมกับการเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐเหมือนมหาวิทยาลัยอื่นๆที่ออกนอกระบบไปแล้วโดยไม่จำเป็นต้องมีพระราชบัญญัติของตัวเองว่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทั้ง 9 แห่งเห็นด้วยที่มีการปรับแก้พรบมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลเพื่อให้สอดคล้องกับพรบการอุดมศึกษาพุทธศักราช 2562 ทำให้เกิดความคล่องตัวในการบริหารจัดการทั้งเรื่องการจัดตั้งหน่วยงานใหม่เพื่อสนับสนุนการส่งเสริมการทำงานของมหาวิทยาลัยรวมถึงพัฒนาหลักสูตรแก้ไขปัญหาข้อติดขัดที่เกี่ยวข้องกับระเบียบต่างๆที่มีอยู่ในปัจจุบันอาทิข้อจำกัดในการทำงานร่วมกับเอกชนซึ่งต้องดำเนินงานตามระเบียบราชการทำให้เกิดความล่าช้าส่วนการออกนอกระบบนั้นมหาวิทยาลัยใดที่มีความพร้อมคงต้องดำเนินการต่อเนื่องซึ่งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีได้ดำเนินการยกร่างกฎหมายเพื่อออกนอกระบบไปแล้วค่อนข้างมากดังนั้นคงต้องดำเนินการต่อส่วนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลแห่งใดที่ยังไม่มีความพร้อมก็รอใช้พรบมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลใหม่ที่อยู่ระหว่างการปรับแก้คิดว่าจะช่วยให้การทำงานมีความคล่องตัวทันสมัยช่วยพัฒนาการจัดการเรียนการสอนได้เป็นอย่างดีณัฐพล ดีอุดทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีรายงาน